กราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ วันนี้ลูกอยากเรียนถามธรรมะอีกข้อหนึ่งเจ้าค่ะ ได้ยินคำว่าปัญญา กับโยนิโสมนสิการบ่อยๆ มันต่างกันอย่างไรเจ้าคะ หรือเป็นคำเดียวกัน
สาธุโยม เป็นคำถามที่ลึกและน่าชื่นชมยิ่ง ปัญญาและโยนิโสมนสิการ ไม่ใช่สิ่งเดียวกัน แต่เป็นธรรมที่เกี่ยวข้องกันอย่างใกล้ชิด เปรียบเสมือนต้นไม้กับดินดี ที่ช่วยให้ต้นไม้งอกงาม เริ่มที่คำว่า โยนิโสมนสิการ โยนิโส แปลว่า โดยแยบคาย หรืออย่างลึกซึ้ง มนสิการแปลว่า การใส่ใจ การพิจารณา รวมกันคือ การใคร่ครวญอย่างแยบคาย อุปมา โยนิโสมนสิการ เปรียบเหมือนการใช้ไฟฉายส่องทางในถ้ำมืด เราจะไม่เดินสเปะสปะ ไม่สะดุดหิน หรือตกเหว แต่จะมองเห็นทางและเดินอย่างมั่นคง
หมายถึงเวลาคิดต้องคิดให้ลึกและถูกต้องใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่แล้วโยม เป็นการใคร่ครวญโดยมองเหตุและผล ไม่มองแค่ผิวเผิน เช่น เห็นความทุกข์ก็ไม่ใช่แค่บ่นว่าทำไมมันแย่แบบนี้ แต่กลับพิจารณาว่าเพราะอะไรทุกข์จึงเกิด และเราจะดับทุกข์ได้อย่างไร ต่อมาคือ ปัญญา ปัญญาคือความรู้ที่เกิดจากการพิจารณาอย่างลึกซึ้ง เป็นผลลัพธ์ของการเจริญโยนิโสมนสิการนั่นเอง อุปมา โยนิโสมนสิการ คือการปลูกและรดน้ำต้นไม้ ปัญญาคือผลไม้ที่งอกออกมาเมื่อดูแลดีพอ
แปลว่า ถ้าคนไม่รู้จักโยนิโสมนสิการ ก็จะไม่มีปัญญาเกิดขึ้นได้เจ้าค่ะ
ถูกต้องโยม เหมือนคนที่อ่านหนังสือโดยไม่คิดตาม ถึงอ่านเยอะแต่ไม่เข้าใจจริง แต่คนที่อ่านแล้วตั้งคำถาม วิเคราะห์ สังเกตจากประสบการณ์ชีวิต จะเกิดความเห็นถูก และรู้เท่าทันความจริง นั่นคือปัญญา
แล้วถ้าจะเปรียบเทียบให้ชัดๆ พระคุณเจ้าจะว่าอย่างไรเจ้าคะ
ดีมาก โยม งั้นขอสรุปเปรียบเทียบแบบนี้ เปรียบเทียบ โยนิโสมนสิการ ปัญญา ความหมาย การคิดพิจารณาอย่างแยบคาย ความรู้แจ้งเห็นจริง อุปมา ไฟฉายส่องทาง หรือมือขุดดิน แสงสว่าง หรือน้ำพุแห่งความเข้าใจ ตำแหน่งในกระบวนการ สาเหตุหรือปัจจัย ผลลัพธ์ หรือผลไม้ที่เกิดขึ้น การฝึกต้องตั้งใจพิจารณาอย่างต่อเนื่อง เกิดเมื่อพิจารณาจนทะลุแจ้ง ยกตัวอย่างในชีวิตประจำวัน โยมเห็นเพื่อนข้างบ้านทำบุญเยอะมาก โยมไม่ใช่แค่คิดว่า เขาทำบุญเยอะจัง เดี๋ยวคงได้ขึ้นสวรรค์ แต่โยมตั้งคำถามว่า อะไรทำให้เขามีศรัทธาทำไมการให้ถึงทำให้ใจเขาสุข โยมลองพิจารณา เปรียบเทียบกับใจของตนเอง ที่ยังลังเลหรือยึดมั่น เมื่อพิจารณาลึกเข้าไป ก็จะเห็นว่า การให้ไม่ใช่เสีย แต่คือการปล่อยวาง ตรงนี้แหละโยมที่ปัญญาจะเริ่มเกิด
ถ้าลูกอยากฝึกให้เกิดโยนิโสมนสิการ และปัญญา ลูกควรเริ่มตรงไหนเจ้าคะ
เริ่มที่สติก่อนโยม มีสติรู้ตัว ขณะดู ขณะฟัง ขณะคิด แล้วตั้งคำถามกับสิ่งนั้น ไม่ใช่ด่วนตัดสิน หรือเชื่อตาม แต่ใคร่ครวญด้วยใจสงบ เช่น สิ่งนี้จริงหรือแค่ความเชื่อ ถ้าเราทำอย่างนี้ ผลจะเป็นอย่างไร สิ่งที่เห็นนี้เที่ยงแท้หรือไม่ คำถามเหล่านี้แหละคือเชื้อไฟของโยนิโสมนสิการ และถ้าทำบ่อยๆ เหมือนกล้ามเนื้อใจจะฝึกแข็งแรง ปัญญาก็จะเกิดขึ้น โดยไม่ต้องพยายามฝืน
ฟังแล้วแจ่มแจ้งเจ้าค่ะ โยนิโสเหมือนเป็นเครื่องมือ ปัญญาคือของมีค่า และทั้งหมดต้องมาจากใจที่ตั้งมั่นด้วยสติ
สาธุโยม ขอจิตของโยม จงเป็นแหล่งเพาะกล้าปัญญา ที่เติบโตด้วยความใคร่ครวญไม่หวั่นไหว ถึงแม้โลกจะเต็มไปด้วยความวุ่นวาย แต่คนมีโยนิโสมนสิการ ย่อมเห็นทางออกเสมอ สรุปท้ายบท โยนิโสมนสิการ เท่ากับ พิจารณาอย่างแยบคาย เป็นเหตุให้เกิดปัญญา ปัญญา เท่ากับ ความรู้ที่เกิดจากการเห็นตามความเป็นจริง โยนิโส คือวิธีคิด ส่วน ปัญญา คือผลแห่งความเข้าใจ ต้องมีสติเป็นพื้นฐาน และมีธรรมะเป็นเข็มทิศ